ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ตาลขอฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็รวมถึงช่วยกันกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ อย่างนั้นเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ วันนี้มาเที่ยวบ้านของแม่ค่ะ เป็นบ้านแม่ตาลเองนะคะ ก็จะมีสวนต่างๆ แล้วก็ผลไม้แล้วก็เลี้ยงเป็ด แล้วก็มีฟาร์มม้า วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมที่บ้านแม่กันนะคะ ต้องกินเงาะก่อนค่ะ อันนี้แม่ซื้อเงาะมา แม่ มาออกกล้องแป๊บนึงมีคนอยากเห็นเร็วๆตรงนี้ตรงนี้ เออ แม่ เร็วๆแม่อายกล้องค่ะแม่อายกล้อง เงาะหวานมากค่ะทุกคน อืม ที่บ้านจะมีแบบ ทุเรียนลำไยนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ แม่เรียกให้ไปดูเป็ดแล้วอะค่ะ <laughs> อืม แล้วก็มีแก้วมังกรนะคะ มีทุ่งข้าว เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะที่บ้าน ไปกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป ชมฟาร์มเป็ดกันนะคะทุกคน ที่นี่จะเลี้ยงเป็ดเองแล้วก็จะขายไข่ แล้วก็จะเอาไว้กินด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นซาเล้งของแม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเล้าเป็ด นะคะ อันนี้เป็นรอบบ้านเลย โอเค ไปดูเป็ดกันดีกว่าจ้า อันนี้ก็เป็นไข่เป็ดนะคะ ทุกคน ไข่เป็ดสดจากฟาร์มจากเล้าเลยนะคะ ก็จะเลอะนิดนึง เดี๋ยวจะเอาไปขัดไปล้างแล้วนำไปจำหน่ายนะคะ ฝนตกไข่ก็เลยเลอะหน่อยนะคะ ทุกคน อันนี้แม่หนูเอง <laughs> แม่อายกล้องค่ะ ไม่ค่อยจะเข้ากล้อง ไหนไหน อันนี้ก็เป็ดนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะน้องเป็ด แม่มันออกไข่วันละกี่ฟองเนี่ย ถ้าแม่เก็บได้อะ
ยี่สิบห้า เป็ดมีสามสิบตัวเอง
เป็ดมีสามสิบตัวออกไข่วันละวันละยี่สิบห้าฟองอะแม่
ห้ามั่งยี่แปดมั่ง
อ๋อยี่ห้ามั่งยี่แปดมั่งเนาะ โอเค อันนี้เป็นฟาร์มเป็ดนะคะทุกคน อันนี้แม่ก็ไปแล้วค่ะ คุณแม่คนขยันของเราเองนะคะ ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะทุกคน ที่บ้านก็จะปลูกแก้วมังกรกินเองนะคะ อันนี้ก็กำลังออกลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นดอกของมันนะคะทุกคน นี่เป็นต้นเลย ที่บ้านจะมีสวนแก้วมังกรด้วยนะคะ อันนี้เป็นสวนยางค่ะทุกคน แล้วก็สวนแก้วมังกรอีกอันนึงก็จะอยู่นู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยากเข้าไปเพราะมันรกค่ะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาบริเวณบ้านค่ะ สวยมากๆ นี่นะคะ ไปมุมนี้ก็จะเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่บ้านของเราทำเอาไว้นะคะทุกคน
นี่แม่ นี่แม่
แม่แม่มาบอกวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพเขาหน่อย มันต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างอะแม่ แบบเนี้ยอันนี้มันยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังยัง
มันต้องเป็นสีแดงก่อนใช่ไหม
อืม
แม่แม่ลองลองสาธิตลองทำแบบ เออให้ให้ดูว่ามันมีส่วนผสมอะไรมั่ง
ก็มีไข่ไข่ไก่อ่ะ
ไข่ไก่
อืม ไข่ไก่หนึ่งไข่ไก่หนึ่งฟอง
แล้วก็มีอะไรอีก อ่า
น้ำปลา
อ่า
น้ำปลาก็หนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่า
ผงชูรส
ผงชูรส
อ่า
แล้วเห็นพ่อบอกต้องมีสารอะไรด้วยนะ
เออเชื้อถ้ามีหัวเชื้อหัวเชื้อจุลินทรีย์ถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็ทำก็เป็นเอง
หัวเชื้อเหรอ อันนี้เอาไว้ประโยชน์มันเอาไว้ทำอะไรอะแม่
รดน้ำผักไง
ไม่ต้องใช้สารเคมีใช่ไหม
ไม่ต้อง
แล้วมันก็จะงามใช่ไหมแม่
จะเป็นแบบนี้แหละ
แล้วแล้วสภาพเนี้ยคือเราต้องทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้อะแม่ จะได้เป็นหัวแบบแดงๆเลยอะ
ประมาณสิบที่แม่ทำนะประประมาณสิบห้าสิบห้าวันขึ้นไปอ่ะ
อืม อืมอืม
มันจะเริ่มแดง อันอันเนี้ย อันเนี้ยเริ่มแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้เริ่มแล้วใช่ไหม
อืม
คือให้เป็นสีแดงแป๊ดเลยใช่ไหม
ต้อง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 แบบเนี้ย เช้าเย็นอ่ะ
อืม ต้องทำแบบนี้เช้าเย็นเลยค่อยๆเขย่า
อ่า
อันนี้ก็เป็นแม่ปลูกเองหัวผักกาดใช่ไหม
ปลูกปลูกเองปลูกเอง
ผักกาดหัว ใช้น้ำน้ำหมักชีวภาพนี่แหละลดใช่ไหมแม่
อันนี้ผสมน้ำผสมน้ำมาลด
อืม อันนี้ก็เป็นผักนะคะทุกคน น่ากินไหมคะ ผักกาดหัวของเราค่ะ สดๆกันเลย ปลอดสารพิษ ต่อไปเดี๋ยวไปดูลำไยกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะ
ลำไยลำไยลำไยดก
แม่อันนี้ลำไยใช่ไหม
ใช่ลำไยพันหัวกะโหลก
อ๋อลำไยหัวกะโหลก แต่ว่ายังไม่โตเต็มที่ยังเป็นลูกๆอยู่ อืมทุกคนนี่ดูนะคะลำไยที่เขากินกันนี่แหละค่ะ อ๋อใช้ใช้เชื้อจุลินทรีย์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ ในการในการราดทำให้มันงามนะคะ ได้ยินเสียงอะไรเนาะไปดูหน่อย บ้านแม่จะมีห่านด้วยนะคะทุกคน
หันดุนะหันนะหันดุนะ
อันนี้ห่านดุนะคะ เลี้ยงแทนหมาได้เลยค่ะ ไล่ทุกวันเลย มากี่ทีก็ไล่ทุกวัน เลยค่ะ แม่มันมีชื่อไหมอะสองตัวเนี้ย แม่ก็ชื่อมหาชาติกับมหาเทศดิ นี่ไงห่าน ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง อันนี้เอาอาหารมาให้อะแม่ อ่า เดี๋ยวมันก็จะมากินอาหารกันแล้วนะคะทุกคน อ๋อ กินอาหารเป็ดเนี่ยแหละค่ะ เอาเลย <laughs> แล้วก็จะกลัวเรานิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นห่านที่ดุมากเลยนะคะ ใครเข้าบ้านไม่ได้เลยดุยิ่งกว่าหมาอีกนะคะ ตอนนี้ ต่อไปเราไปดูคอกม้ากันนะคะทุกคน คอกม้าเรามาดูหมีก่อนนะคะ นี่คือเจ้าหมี เจ้าหมี <laughs> ฮะ โอ้ไข่เป็ด อันนี้เจ้าหมี อันนี้ชื่อหมีนะคะทุกคน อันนี้ก็มาซื้อไข่แม่ค่ะ มาอุดหนุนแม่หน่อย อันนี้เป็นไข่เป็ดนะคะทุกคน ไข่ที่ว่าเราเข้าไปดูเมื่อกี้ค่ะ เป็นไข่จากน้องเป็ดที่อยู่ในฟาร์มเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็มาอุดหนุนแม่ อันนี้แผงละร้อยห้าสิบบาท มาอุดหนุนแม่หน่อยนะคะทุกคน อ่าเราก็จะรกๆนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่า แม่ขายของด้วยไม่ค่อยมีเวลาทำนะคะทุกคน
อนุบาล
อันนี้ห้องอนุบาล อันนี้เป็นลูกเป็ดนะคะทุกคน ตัวเล็กๆน้อยๆ แม่ใช่ที่แม่ให้หนูโอนตังวันนั้นไหม
ใช่
เนี่ยเหรอ โอ้โห นี่นะคะทุกคนนี่เป็นลูกเป็ดนะ ตัวแรกเลย ชื่ออะไรแม่
อันนี้ที่ถุงเงิน
ถุงเงิน อันนี้เป็นม้าที่บ้านนะคะทุกคน ถุงเงิน ถุงเงิน ฮี่กลับกลับถุงเงิน อันนี้เป็นถุงเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นอานม้านะคะทุกคน ม้าจะมีหลายตัวนะคะ แต่บางตัวก็ปล่อยไปกินหญ้าตามทุ่งนาบ้างแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี้ม้าเอาไว้ขายค่ะ ใส่ต้นไม้ แล้วก็ตัวนี้ชื่อไอ้กัดนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันชอบกัดมากเลยค่ะ ตัวนี้จะดุนิดนึงค่ะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเลยแป๊บนึง อันนี้แม่ก็เอาไข่มาให้แล้วนะทุกคน แม่ได้กำไรไปร้อยสี่สิบนะคะ จะกินฟรีก็กินได้ค่ะ แต่ว่าอย่าอุดหนุนภายในครอบครัวนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แม่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ให้มาดูบรรยากาศที่บ้านแม่ แล้วก็มาชมธรรมชาติ แล้วก็มาชมสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นนาข้าวที่ว่าแม่ปลูกเองนะคะ ทุกคนที่บ้านจะไม่ได้ซื้อข้าวกินนะคะ จะปลูกกันเองนะคะ ทุกคน รอบหน้าเดี๋ยวยังไงจะมีบ้านอีกหลังนึงนะคะ เป็นบ้านแม่เหมือนกัน อยู่ซอยข้างในเลยนะคะ อันนั้นจะมีหญ้าเพนโทล่านะคะเขาปลูกหญ้าเพนโทล่าสำหรับเลี้ยงม้า วันไหนจะเข้าไปอัดคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ยังไงก็ฝาก subscribe ถูกใจ ยังไงก็ให้กดถูกใจกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้สำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did.